สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับก๊อฟนะครับจากมีคอฟฟี่เข้าใจง่ายดีเรื่องกาแฟนะครับแล้วก็พี่หมีนะครับหมีเที่ยวถ่ายรูปหรือว่ามินิคอฟฟี่นะครับวันนี้ผมและพี่หมีเราอยู่กันที่มูลนิธิสาธารณกุศลสงเคราะห์เชียงรายนะครับก็จะบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับสำหรับใครที่เป็นถือว่าเป็นสายมูนะครับสายไหว้เจ้าไหว้พระขอพรที่นี่ของจังหวัดเชียงรายก็จะมีนะครับสำหรับใครที่ต้องการมาแก้ชงนะครับไหว้พระขอพรปีนี้ผมเป็นปีจอถือว่าเป็นปีชงนะครับก็จะมาขอพรจากองค์เทพด้านในนะครับซึ่งจะบอกว่าเราไม่ต้องเดินทางไปที่จังหวัดใหญ่ๆที่กรุงเทพหรือว่าที่อื่นๆนะครับที่เชียงรายเราก็มีขอพรอะไรบ้างนะครับแก้ชงกันยังไงนะครับสำหรับปีนี้เขาก็จะมีในส่วนของรายละเอียดหรือว่าคำแนะนำให้กับแต่ละนักษัตรของแต่ละท่าน ครับก่อนอื่นเดินมาทางด้านขวามือนะครับเราก็จะมีเขาเรียกว่าเหมือนเอ่อชุดทำบุญนะครับเนาะ ตามสะดวกของแต่ละท่านนะครับ ก็จะมีชุดทำบุญจัดเป็นเซตให้เราแบบนี้นะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ทำการหย่อนตู้เงินสดนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาทำการเตรียมชุดถวายนะครับซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมีเทพองค์เทพ มีจุด ให้ไหว้เนี่ยอยู่ทั้งหมดทั้งหมดเก้าจุดนะครับแล้วก็จุดธูป สามดอกนะครับเพื่อทำการไหว้ขอพรสักการะนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากอะไรเอ่ย มีน้ำมันนะครับเนาะ น้ำมันนี้น่าจะเป็นการเติมน้ำมันตะเกียงนะครับชื่อ ตอนนี้ผมก็ได้น้ำมันกับดอกบัวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการ ไหว้ ตอนนี้ผมก็จะเตรียมธูปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ดดอกนะครับธูปทั้งหมดยี่สิบเจ็ดดอกนะครับสำหรับการไหว้ทั้งเก้าจุดนะครับจุดละสามดอกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไป ก่อนอื่นจะ ทำการเติมน้ำมันตะเกียงก่อนนะครับ เติมฟือันนี้ทำการเติมน้ำมันตะเกียงก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นก็ทำการจุดธูป โอเคนะครับ แล้วเราก็จะทำการนะครับแบ่งจำนวนธูปเป็นเก้าชุดสำหรับการไหว้ทั้งเก้าจุดต่างๆนะครับ ต้องบอกว่าจุดที่หนึ่งนะครับเป็นจุด ด้านนอกอาคารนะครับแล้วก็แบ่งธูปจำนวนสามดอก สำหรับการปักจุดที่หนึ่ง อันนี้คือ จุดแรกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตามไปที่จุดที่สองด้านในนะครับเรากลับเข้าไปด้านในกันต่อ จุดที่สองก็จะใช้ธูปอีกจำนวนสามดอกนะครับ จุดที่สี่ จุดที่สาม อ๋อ จุดที่สาม ก็ ปักอีกสามดอกนะครับสำหรับจุดที่สาม จุดที่สี่นี่ขยับมาทางด้านซ้าย อีกสามดอกนะครับ สาธุแล้วก็ จุดที่ห้า อีกสามดอกนะครับสาธุ แล้วก็จุดที่หกนะครับขยับมาทางด้านขวา สาธุ แล้วก็ เราไปต่อกัน จุดที่เจ็ดนะครับ แล้วก็ จุดที่แปดน่าจะเป็นฝั่งทางด้านซ้าย นะครับ อ่านี่คือจุดที่แปด แล้วก็จุดที่เก้านะครับลำดับสุดท้ายเนาะ ตอนนี้เราก็ไหว้ครบทุกตำแหน่งทั้งเก้าจุดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่การทำบุญโลงศพนะครับด้านหลังของผมเองมาเลยนะครับ
มันทำแบบไหนอ่ะ
นี้นะครับเป็นร่วมบริจาคได้
ไม่ใช่แบบมันเงินสดใช่ไหม
เงินสดครับ
นายเวรก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลเจ้ามูลนิธิ โปรด คุ้มครองปกป้องให้นาย Teerayut Juntawadee จงมีแต่ความผาสุกความเจริญในหน้าที่การงานเดินทางปลอดภัยมีโชคลาภตลอดไปขอ
สาธุขอบคุณครับ
เฮงๆกลับไปรวยๆนะ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมมีเที่ยวถ่ายรูปนะครับแล้วก็อาจารย์ก๊อฟนะครับส่วนมากเราสองคนจะไปเกี่ยวกับเรื่องกาแฟนะครับไปร้านกาแฟไปนู่นนี้แต่วันนี้เราพาทุกคนนะครับมาแก้ชงนะครับผมก็คือว่าในปีใหม่นี้ครับพวกผมก็ไม่ได้ตั้งแต่ตั้งแต่ปีใหม่เราก็ยุ่งเนาะเราเราก็ไม่ได้มาแก้ชงเราก็กำลังมาแก้ช่วงเดือนเมษายนนี้เองนะครับผมก็คือสามารถไหว้ได้ทั้งปีนะครับผมแล้วก็การแก้ชงที่นี่นะครับผมทุกทีอ่ะเราต้องคิดว่าเฮ้ยต้องไปต่างจังหวัดต้องไปจังหวัดใหญ่ๆไปวัดใหญ่ๆเงี้ยจริงๆเชียงรายก็มีนะครับก็คือที่จังหวัดเชียงรายนี่เองครับก็คือแก้ชงขั้นตอนเหมือนกันทุกอย่างเหมือนวัดใหญ่ๆเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับนักษัตรนะครับสิบสองนักษัตรนะครับสามารถแวะมาที่อ่ามูลนิธิอะไรนะ
ใช่ใช่ อ่ามีมี มูลนิธิสาธารณกุศลสงเคราะห์เชียงรายนะครับ
ครับผมป่าแล้ววันนี้นะครับเราสองคนครับไปทำบุญลงศพมันนะครับผมแล้ววันนี้นะครับเราก็จะเอามาเผา
ใช่ทำการเผาตัว ใบอนุโมทนาบัตรตรงนี้นะครับแล้วก็วางไว้ที่เตาเผาของทางที่ที่มูลนิธิเขาเตรียมไว้ให้นะครับ
ครับอ่าก็เรื่องมาเลย
อ่าโอเค
ทุกทีก็ไม่รู้ทุกทีเอาไปเก็บไว้บ้านวะ
เอออันนี้ผมก็ไม่รู้อ่านี่นี่นี่จุดละจุดละ
เหรอใช่
ส่วนอันนี้อีกหนึ่งใบนะครับเป็นของน้องพนักงานที่ร้านนะครับเขาฝากมานะครับนางสาวพุทธิดารัตนสังอ่าอ่านชื่อเขาหน่อยอ่านชื่อเขาหน่อย
ฉันเชื่อหน่อย
อ่าอ่าฝากอีกหนึ่งใบนะครับ ทำบุญร่วมกันนะครับฟืบ
อ่านี่นี่อันนี้อันนี้ของพี่นะอ่ามา ทีละอัน ต้องบอกว่าเทพประจำนักษัตรนะครับที่เราต้องแก้นะครับมีทุกเทพเลยครับผมคือมีครบเลยนะครับผมครับผมเดี๋ยวสถานีต่อไปนะครับเราจะไปจุดประทัดนะครับเพื่ออะไรนะ
อ่า ใช่ เพื่อทำการเสริมความเฮงเสริมความปังให้กับตัวของเราเองนะครับด้วยการจุดประทัดทำบุญนะครับไป
ครับผมมา
หลังจากเมื่อกี้ที่ผมทำการ ร่วมทำบุญนะครับ จำนวนประทัด หนึ่งพัน นัด หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเรียบร้อย ก็จะนี่ทำการหยิบ ประทัดนี่จำนวน หนึ่งพัน นัดนะครับเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ก็จะช่วยจุดประทัดให้เรานะครับ เขาเรียกว่าเพิ่มความเป็นสิริมงคลนะครับเนาะ ปราบศัตรูพิชิตอุปสรรคขจัดสิ่งชั่วร้ายขับไล่สิ่งอัปมงคลนะครับเสียงดังก้องกังวานไกลในทุกทิศทุกทางให้กับตัวเราเองนะครับไป โอเค ตรงพอดี เขาเขาจุดไว้ตรงไหน อ่าด้านหน้า อ่าเดี๋ยวเราตามไปดูนะครับการจุดประทัดนะครับเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับ ตัวเราเองนะครับมีเจ้าหน้าที่ของ มูลนิธิเนี่ยเขาทำการเป็นตัวแทนจุดให้เรานะครับ สำหรับจุดประทัดไหว้เจ้าอ๋อนะครับ ด้านนอกนะครับใกล้ๆเป็นประตูทางเข้าตอนนี้ ทางทีมงานเขาก็กำลังแกะกล่อง นะครับ จำนวน หนึ่งพัน นัดนะครับ โอ้โห เยอะมากเลย เลขอยู่ตรงไหนอยู่ตรงใบนี่เหรอ อ๋อ เจ้าหน้าที่ก็ทำการจุดประทัดให้เราเตรียมนะครับ หนึ่งพัน นัดไป วันสบายๆนะครับสำหรับสายมูแบบพวกเรานะครับส่วนตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนธงเล็กขนาดเล็กนะครับเนาะ นี่ที่ติดมากับกล่องประทัดเมื่อกี้นะครับ โอเคสามห้าหนึ่งหนึ่งสองเผื่อใครที่มองไม่ชัดนะครับสามห้าหนึ่งหนึ่งสองวันนี้คือวันที่หนึ่งนะครับอ่าก็ไปลองลุ้นกันดูนะครับก็ว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสุขมากนะครับจากปกติเนี่ยเราจะใช้เวลาหรือว่าการทำคอนเทนต์เนี่ยไปเกี่ยวข้องกับการทำเครื่องดื่มทำร้านกาแฟแนะนำร้านกาแฟหรือรีวิวต่างๆแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่มูลนิธิสาธารณกุศลเชียงรายนะครับมาทำการไหว้เจ้านะครับขอพรกับองค์เทพเทวดานะครับที่นี่ที่เชียงรายนะครับใครที่ มองหานะครับสถานที่ในการทำบุญไหว้พระไหว้เจ้าขอพรนะครับที่เชียงรายเรามีเหมือนกันก็ฝากทุกท่านนะครับมาสักการะที่นี่ได้นะครับอยู่ที่บริเวณในอำเภอเมืองใกล้ๆกับโรงเรียนสามัคคีนะครับตรงข้ามกับโรงแรมแสนโฮเทลนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก๊อฟจากมีคอฟฟี่เข้าใจง่ายดีเรื่องกาแฟนะครับแล้วก็พี่หมีนะครับหมีเที่ยวถ่ายรูปหรือร้านมินิคอฟฟี่นะครับก็ต้องเตรียมตัวขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใน อี พี ครั้งถัดไปว่าเราทั้งสองคนจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมหรือว่าไปเจอกับกิจกรรมอะไรดีๆอีกกันบ้างนะครับก็สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเขาเรียกว่าโอกาสดีๆในวันนี้นะครับแล้วพบกันใน อี พี ครั้งถัดไปนะครับขอบคุณครับ